วัดสมณโกฏฐาราม เส้นทางสู่สัปปายะ ผ่านโครงการวัดประชา รัฐ สร้างสุข วัดสมณโกฏฐาราม นั้นตั้งอยู่ในตำบลไผ่ลิง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บนพื้นที่กว่า ห้าสิบเอ็ด ไร่ ก่อตั้งขึ้นด้วยบารมีธรรมของหลวงพ่อพระครูอาทรบุญยวิสุทธิ์ ผู้เป็นเจ้าอาวาสวัดสมณโกฏฐารามองค์ปัจจุบันนี้ ในการมุ่งมั่นเพื่อพัฒนาและปรับปรุงสถานที่ให้เป็นสัปปายะ ภายใต้โครงการวัดประชา รัฐ สร้างสุข โดยมีการประสานงานความร่วมมือระหว่างวัด ชุมชนและหน่วยงานภาครัฐต่างๆ อย่างเป็นระบบระเบียบ โครงการนี้มุ่งเน้นการพัฒนาให้วัดสมณโกฏฐารามเป็นสถานที่สะอาด สะดวก และปลอดภัยพร้อมทั้งสร้างสรรค์สังคมให้มีคุณธรรมและจริยธรรม ตามหลักการของพระพุทธศาสนา วัดสมณโกฏฐารามปัจจุบันเป็นวัดที่พระสงฆ์จำพรรษาอยู่ โดยสร้างเสนาสนะอยู่ทางทิศใต้ของวัด ในจดหมายเหตุกรุงศรี เมื่อพ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบสาม ในรัชกาลที่สมเด็จพระเพทราชาได้บันทึกไว้ว่า ห่างจากตัวเมืองไปทางทิศตะวันออก มีวัดที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งเรียกว่า วัดพญาพระคลัง แผนผังกรุงศรีอยุธยาเขียนประกอบไว้นั้น ปรากฏว่าเป็นวัดสมณโกฏฐาราม และวัดตรงข้ามคือวัดกุฎีดาว และระบุว่าสมเด็จพระเพทราชาได้เสด็จไปพระราชทานเพลิงศพ เจ้าแม่วัดดุสิต ซึ่งเป็นมารดาของพระเจ้าพญาโกษาเหล็ก และพระยาโกษาปาน ซึ่งเป็นพระนมของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เมื่อพ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบสาม ที่วัดสมณโกฏฐารามนี้ ภายในวัดประกอบด้วยฐานพระปราง จากการขุดแต่งและภาพถ่าย จากหอจดหมายเหตุสันนิษฐานว่า เป็นรูปแบบของปรางที่สร้างขึ้นในราวอยุธยาตอนกลาง ถัดออกมาทางด้านทิศตะวันออก มีวิหารขนาดใหญ่ ส่วนทางทิศตะวันตกเป็นที่ตั้งของพระอุโบสถ ซึ่งโบราณสถานเหล่านี้ได้สร้างทับรากฐาน อาคารเดิมอันเป็นงานที่สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น ระหว่างพระปรางค์และพระอุโบสถมีเจดีย์ ระฆังขนาดใหญ่ องค์หนึ่ง สันนิษฐานว่าน่าจะมีมาตั้งแต่แรกเริ่มการสร้างวัด ตามลักษณะและลวดลายปูนปั้นที่ประทับอยู่บนบัลลังก์ จากหลักฐานทั้งหมด พอจะสันนิษฐานได้ว่า วัดนี้สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น และถูกบูรณปฏิสังขรณ์ในสมัยอยุธยาตอนปลาย โดยพระยาโกษาธิบดีเหล็กและปานเพื่อเป็นวัดประจำตระกูล ณ ปัจจุบันนี้ได้มีการจัดตั้งโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข สร้างสัปปายะ สู่วัดโดยวิถีห้าสอ ซึ่งเป็นการดำเนินงานร่วมกันกับองค์กรต่างๆและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชุมชนศาสนศึกษา สถานประกอบการและองค์กรภาคีเครือข่ายต่างๆ เพื่อที่จะใช้ห้าสอในการสนับสนุนพัฒนาวัด ให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และศูนย์กลางการจัดกิจกรรมของชุมชน รวมทั้งจัดการสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ โดยก่อให้เกิด ความ เชื่อมโยงและ สัมพันธภาพ ที่ดีระหว่างวัดและชุมชนและองค์กรเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สำเร็จผลและบรรลุผลตามวัตถุประสงค์สืบต่อไป หมวดที่หนึ่ง ประสิทธิภาพการดำเนินงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข มีการจัดตั้งคณะกรรมการห้าสอ ที่เป็นลายลักษณ์อักษร มีคณะกรรมการประกอบด้วยตัวแทนวัด ชุมชน และภาครัฐครบทั้งสามฝ่าย มีการจัดทำแผนผังวัดบริเวณวัด ตามโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข การพัฒนาพื้นที่เก้าแห่งภายในวัด ป้ายชื่อวัดบริเวณหน้าวัดและแผนผังวัดโดยพอสังเขป ป้ายชื่อวัดมีขนาดเหมาะสมมองเห็นชื่อวัดและอ่านได้ง่าย อย่างชัดเจนบริเวณหน้าวัด การจัดการจราจรป้ายจราจรและที่จอดรถ มีการจัดทำป้ายจราจรป้ายบอกทิศทางการไปยังสถานที่ต่างๆที่สำคัญภายในวัด การจัดสถานที่จอดรถมีความเหมาะสม และปลอดภัยเป็นระเบียบเรียบร้อย การจัดระบบภาคกลางวัสดุสงฆ์ มีป้ายชื่อคลังพัสดุสงฆ์ และมีป้ายบ่งชี้ในแต่ละชั้นวางของ ห้องน้ำมีการแยกห้องน้ำและแสดงป้ายห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำสะอาด อุปกรณ์ภายในห้องน้ำพร้อมใช้งาน ไม่ชำรุดเสียหาย การจัดการขยะ มีการกำหนดตำแหน่งที่ตั้งของภาชนะสำหรับใส่ขยะที่ชัดเจน และเหมาะสมมีการคัดแยกขยะ โดยแบ่งเป็นขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล และขยะอันตรายมีปริมาณภาชนะ หรือถังขยะสำหรับใส่ขยะอย่างเพียงพอ สภาพแวดล้อมพื้นที่เปิดโล่งในวัดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด สวยงาม และปลอดภัยถูกหลักอนามัย ระบบไฟฟ้าและการป้องกันอัคคีภัยภายในวัด มีการสำรวจอุปกรณ์ไฟฟ้าปลั๊กสายไฟสม่ำเสมอ ไม่ให้ชำรุดเสียหายมีอุปกรณ์ดับเพลิงที่พร้อมใช้งาน โรงครัวหอฉัน มีโรงครัวและหอฉันที่สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย มีอุปกรณ์พร้อมใช้สะอาดอยู่เสมอ มีห้องจัดเก็บภาชนะต่างๆ มีป้ายบอกชื่อแยกประเภท ชั้นวางของ อาคารเสนาสนะต่างๆภายในวัด มีป้ายชื่ออาคารและสถานที่ต่างๆภายในวัด มีความสะอาดเรียบร้อย พื้นที่เพิ่มเติม ปั๊มน้ำและแท้งน้ำมีการจัดการโดยให้องค์กรและชุมชนที่ได้เข้าร่วมโครงการวัดประชารัฐ มีส่วนร่วมในการจัดการบริหารหรือซ่อมแซมอุปกรณ์ดังกล่าว